สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้ทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่านะคะ ขอบคุณคนที่น้อมรับกดไลค์กดแชร์ยินดีรับนะคะ หรือว่าได้รับนะคะ ไม่ขอนะคะ ทุกคนเพราะขอมันจะเป็นการแบมือเนาะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าคนข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ ขอให้บุญนำพาให้ทุกคนมีแต่ความสุข คิดดีๆ สิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรานะคะนำพลังงานบวกเข้ามาหาตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเองค่ะนะคะ เอาละค่ะนะคะ วันนี้เช้านี้นะคะ เรานึกถึงบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ก็คือเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรมา ท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นใหญ่ที่คุณไปไหว้มาไม่กี่วันเนี้ยนะคะ หรือช่วงภายในเจ็ดวันเนี้ยที่คุณไปขอท่านมา ท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ ท่านอยากสื่อสารหรือแนะนำแนวทางอะไรให้กับคุณคะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ มาค่ะ มาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพนับถือที่คุณเพิ่งไปไหว้มานะคะ ในช่วงสามช่วงแบบว่าเออเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ หรือว่าคุณไปขอพรในช่วงกินเจเนี่ยนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพนะคะ พระโพธิสัตว์ต่างๆนะคะ ที่ช่วงระยะเวลากินเจเนี่ยบางคนไม่ทานเจก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่หมอก็ไม่ไม่ได้ทานนะคะ แม่หมอจะทานมังสวิรัตินะคะ ทุกคน ท่านอยากบอกสิ่งใดกับคุณเล่านะ ช่วงเวลานี้ และท่านอยากให้พรอะไรคุณจริงๆนะคะ การงาน ใครไปขอเรื่องงานคะ ขอให้การงานรุ่งใช่ไหมคะ ขอให้ธุรกิจรุ่ง บางคนไปขอให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ยค่ะ งานใหม่ๆจะเข้ามา คุณจะได้รับออเดอร์ปังๆๆ ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ไปขอให้ธุรกิจนะคะ กลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง เราบอกได้เลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงเงิน ทุกคน ทุกคนนะคะ นี่คือเช้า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 มาเราก็กรีดไม่ได้เยอะนะคะ ทุกคน <laughs> กรีด แบบอยากกรีดก็กรีดไม่ได้เยอะนะคะ เสียงดังไม่ได้เยอะนะคะ ทุกคนนะคะนะคะ นั่นคืองาน งานของคุณจะประสบความสำเร็จ บางคนไปขอเรื่องงานให้งานประสบความสำเร็จ เมื่องานประสบความสำเร็จเงินมาไหมคะ มาเงินก็มาสิคะทุกคนจ๋ามาค่ะแล้วไงต่อคะนะคะ มาดูนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ภพตนุของคุณ ทุกคน คุณนะคะ เราจะบอกว่าตอนนี้นะคะ คุณกำลังจัดระบบเรื่องการเงิน รู้จักออม รู้จักประหยัด คุณได้เงิน สมมุติว่าถ้าคุณได้เงินมาสักก้อนหนึ่ง คุณต้องรู้จักอดจักออมนะคะ จากเก็บนะคะ ไม่ใช่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ ท่านบอกว่าสมมุติว่าคุณไปขอเงินท่าน แล้วท่านให้คุณภายในสามวันเจ็ดวันเนี้ยที่คุณไปขอท่านมา แล้วคุณสมมุติว่าคุณไปขอเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็ตาม นะคะ เมื่อคุณได้รับแล้ว ให้คุณรู้จักเก็บจักออม อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ สิ่งที่ท่านนะคะมาสื่อสารให้คุณได้รับรู้ว่านะคะ เมื่อคุณได้แล้วคุณก็นะคะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ โอกาสไม่ได้มีหลายครั้งนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วคุณปัญหาเรื่องอะไรอีกคะ ปัญหา ที่คุณไปขอท่านนะคะ สิ่งที่ท่านอยากสื่อสารว่าเรื่องการจัดการเรื่องระบบการงานของคุณนะคะ คุณจะจัดระเบียบระบบได้นะคะ คุณจะจับให้มันแบบมี พี ดี ซี เอ อะค่ะนะคะ จัดแบบ พี ดี ซี เอ เลยนะคะนะคะ พี ดี ซี เอ Planning นะคะ C Checks นะคะ แล้วก็อะไรคะ พี ดี D คือดูนะคะ แล้วก็ check นะคะ พี ดี ซี เอ Action นะคะ P Plan C Check D do A คือ Action แล้วอย่าลืม Pi R ยกกำลังสองด้วยนะคะ Pi R ยกกำลังสองคือ Review แล้วก็ Report นะคะ เราแบบว่า อุ๊ย ทุกคน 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 คุณอยากได้เงินสักก้อนใช่ไหมคะ เพื่อให้มาจัดการเรื่องการงานของคุณใช่ไหม คุณอยากจะได้เงินสักก้อนทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้ คุณจะมีโชคเข้ามา คุณไปขอเงินกับท่านใช่ไหมคะ นะคะ คุณไปขอเงินกับท่านใช่ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรนะคะ หรือว่าอำเภออะไรคุณอยู่ หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ คุณไปขอนะคะ ให้เรื่องจัดระบบการเงินการเงิน คุณจะมีโชค คุณจะมีโชคแบบปุ๊บปุ๊บแบบเหลือๆ แล้วไงต่อคะนะคะ คุณไปขอใช่ไหม ถ้าคุณได้แล้วจำคำที่แม่หมอบอกตั้งแต่ต้นไว้นะคะว่าเมื่อคุณได้แล้วให้รู้จักจัดเก็บระบบทางด้านการเงินให้ดีๆ The Magician นะคะ อย่าลืมว่าเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างจัดระบบระเบียบด้านเอกสารด้านการเงินให้ดีๆนะคะ ระวังบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ นำความรู้นะคะ สมมุติได้เงินมานะคะ สมมุตินะ สมมุตินะคะ ได้เงินมาแบบโชคปุ๊กปุ๊กอาจจะเป็นก้อนใหญ่ คุณก็ต้องไต่ตองให้ดี คุณเป็นคนมีความรู้อยู่แล้ว เอาเงินส่วนนั้นไปลงทุนในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ควร คุณเป็นคนดึงดูดมาเอง ท่านมาบอกนะคะว่า เออโอเคค่ะ ท่านจะให้คุณ แต่ว่านะคะ คุณต้องรู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นได้มาแล้วก็ศึกษาหาความรู้ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้แบบไม่เป็นประโยชน์ ต้องเอาไปใช้แบบเป็นประโยชน์ให้ความรู้กับตัวเองให้มากนั่นเองค่ะ เฮอร์มิท เรียนรู้การเข้าใจตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วอีกบางสิ่งบางอย่างท่านบอกว่านะคะ ให้คุณอยู่กับตัวเอง อย่าอ่อม อย่ายม อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ แสวงหาความเป็นจริงว่าสิ่งที่คุณได้มานะคะ มันมาเร็ว ถ้าคุณไม่รักษา มันมาเร็ว มันก็ไปเร็ว จริงไหมคะ ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของมัน ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของเงิน เงินก็จะไม่อยู่กับคุณ นั่นเอง บางคนกำลังศึกษาไต่ตองจิตวิญญาณของตัวเองอยู่นะคะ ว่า เฮ้ย ที่เราเป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ย มีสติมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ มาค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วคุณจะมีเงินเหลือๆนะสิคะ เราบอกแล้วคุณศึกษาถ้าคุณได้เงินตรงนี้มาศึกษาหาความรู้ ถ้าคุณอยากเล่นหุ้นนะคะ คุณจะนำเงินไปลงทุนทางด้านการเงิน การเงินมีความเสี่ยง การลงทุนบางสิ่งบางอย่างมีความเสี่ยงนะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณดีๆ ศึกษาดีๆ ก่อนจะนำเงินไปลงทุนอะไร เข้าใจไหมคะ นี่คือความเป็นห่วงจากแม่หมอนะ เงินมันหายไปแล้ว มันอยู่ในกระเป๋าของเรา เมื่อมัน มันออกจากกระเป๋าเราแล้วอ่ะ สิ่งที่มันจะได้กลับมาคืนอ่ะ มันยากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิด คิดหน้าคิดหลังก่อนนะคะ เจติ บางคนจะได้เงินจากการชนะคดีความ บางคนนะคะจะได้เงินจากชนะคดีความ บางคนนะคะจะได้สมมุติว่าคุณไปทำเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะได้เงินมานะคะ จากทางคดีความ นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 บางสิ่งบางคนนะคะ คุณจะได้รับเงินโชคลาภก้อนใหญ่จากผู้ชายสูงอายุที่เป็นคนแดนไกลเอามาให้คุณ บางคนจะได้ทำงานกับชาวต่างชาติ บางทีนะคะ คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา เป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าบางคนนะคะ คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้นะคะ เพราะมันขึ้น The Emperor ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ธุรกิจของคุณจะเฟื่องฟูนะคะ ธุรกิจของคุณที่มีปัญหา คุณจะชนะศัตรูนั่นเองค่ะ ขอแต่ขอให้คุณนิ่งสงบ เพราะอะไร เพราะคุณถือศีลกินเจ กินมังสวิรัติบางคนที่แม่หมอบอกว่าให้ทานมังสวิรัติ เอ่อ เอ่อเป็นวันหยุดของตัวเองใช่ไม่ใช่เป็นวันเกิดของตัวเองใช่ไหมคะทานอยู่ไหมคะนั่นแหละค่ะผลดีที่สุดแม่หมอทานแม่หมอทาน ทานมาแล้วเนี่ยสามเดือนแล้วปรากฏผลอย่าอย่าคิดว่าเงินจะเข้ามาตามเวลานะคะเราหวังยิ่งเรารอมันก็ยิ่งห่างไกลนะคะ เราทำไปเรื่อยๆเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะมามีความสุขในทุกๆวันเดี๋ยวมันจะมาเองค่ะเงินก้อนนั้นนะคะนะคะต่อค่ะ การ balance คุณไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องรายรับรายจ่ายงบกำไรขาดทุนงบดุล balance sheet ของคุณนะคะคุณสามารถจัดระเบียบระบบระเบียบการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีและจะมีคนนะคะต่างชาติเอาเงินมาให้คุณนะคะคุณจะชนะคดีความนั่นเองนะคะทุกคนแล้วคุณจะมีการ balance เรื่องรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดีคุณไปขอเรื่องเงินใช่ไหมนะคะต่อค่ะ คุณไปขอเงินกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยนะคะคุณไปขอท่านให้เรียนรู้อยู่กับตัวเองนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องเงิน คุณไม่รู้จะไปปรึกษาใครบางคนนับถือศาสนาอื่นนะคะคุณก็เข้าโบสถ์เข้ามัสยิดของคุณไปละหมาดแล้วก็คุยกับตัวเองถ้าไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับตัวเองอยู่ในห้องคนเดียวเหมือนคุณมีสองคนเอ้ยตอบโต้ คนหนึ่งอยู่ในกระจกคนหนึ่งอยู่ในนี้เฮ้ยฉันขอบใจเธอมากเลยนะที่เธออะได้รับเงินพูดกับตัวเองเหมือนแบบมีคนสองคนอยู่ในร่างเดียวอะค่ะทุกคนแล้วคุณจะได้บางคนไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช่ไหมคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพที่คุณเคารพนับถือคุณไปอ้อนวอนคุณไปขออย่าอ้อนวอนนะคะ คุณบอกว่า ข้าพเจ้านางสาวตืดๆขอนะคะถวายพระพรแต่พระองค์ท่านขอให้พระองค์ท่านมีญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้นะคะแล้วคุณค่อยขอของคุณขอให้ข้าพเจ้านางสาวตืดๆมีทรัพย์มีโชคมีธนสารสมบัติภายในเจ็ดวันห้าวันนี้สิ่งที่คุณไปขอมานะคะคุณไม่ต้องช่วยเหลือใครขอแล้วบอกว่าเอาแบบเจาะจงนะคะขอแบบนี้เมื่อข้าพเจ้า ขอแบบเจาะจงว่าคุณเป็นหนี้เท่าไหร่ นะคะเมื่อข้าพเจ้าได้เงินมาห้าแสนบาทข้าพเจ้าจะนำเงินหนึ่งแสนบาทไปจ่ายหนี้ที่ยืมเขามาหนึ่งแสนบาทจ่ายหนี้บัตรเครดิตอีกหนึ่งแสนบาทจ่ายหนี้ทุกตัวนี้ที่เหลืออีกหนึ่งแสนบาทข้าพเจ้าจะเก็บไว้เป็นทุนพูดตรงๆเลยค่ะคุณเป็นหนี้เท่าไหร่คุณขอเท่าไหร่เขาก็ให้เท่านั้นแหละนะคะแต่จะมาช้ามาเร็วขึ้นอยู่กับว่า นะคะ จังหวะชีวิตของคุณด้วยนะคะ พูดตรงๆเลยเวลาขอคุณติดหนี้เท่าไหร่ คุณอยากปลดหนี้เท่าไหร่ คุณก็พูด พูดแล้วก็บอกว่า ให้ส่วนที่เหลือให้มีบ้างนะ ไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยติดหนี้เท่านี้ต้องได้เท่านี้ติดหนี้หนึ่งแสนได้หนึ่งแสนไม่เอานะคะ ติดหนี้หนึ่งแสนคุณไปขอสองแสนเพราะอะไร เพราะว่าส่วนที่เหลืออีกแสนหนึ่งจะได้นำเป็นมาเป็นทุนของคุณ นั่นเองค่ะ พูดแบบนี้นะคะ ต่อค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ แฮงแมน แฮงแมนคือการนะคะ ใช้ความคิดนะคะ มองมุมกลับนะคะ บางคนรอไม่ไหว โอ้ยใจร้อนรอไม่ไหว อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ อย่าใจร้อนนะคะ รอเดี๋ยวโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆจะเข้ามาท่านบอกนะคะ นะคะ ลองมองมุมกลับดูนะคะ อย่าใจร้อนนะ มีคนไปขอท่านเยอะแยะใช่ไหมนะคะ เมื่อไหร่จะถึงคิวของคุณ คุณอย่าลืมนะคะ เออ เราจะบอกว่าเทคนิคในการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ชื่อนามสกุล ชื่อเปลี่ยนและชื่อไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิด เลขที่บัตรประชาชนสำคัญมากนะคะ สิบสาม หลักทำไมถึงสำคัญ เพราะเลขที่บัตรประชาชนไม่มีใครซ้ำกับเราได้นั่นเองนะคะ บอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักเลย และคิวของคุณจะเด้งขึ้นจากอยู่ที่ หนึ่งล้าน คุณจะเด้งขึ้นเป็นที่ หนึ่งร้อย หรือที่หนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าทริคนี้นะคะ เราทำบ่อยนะคะ เราทำบ่อยนะคะ <laughs> เราเลยบอกนะคะ เอ่ยถึงบัตรประชาชนเราเลยค่ะ ไม่มีใครเหมือน แล้วที่สำคัญนะคะ คุณเอาโทรศัพท์มือถือนะคะ ไปโชว์ โชว์หน้าจอโทรศัพท์มือถือที่มีแอปธนาคาร เปิดเข้าแอปธนาคารคุณเลยค่ะ แล้วคุณเชิญโชว์จำนวนเงินของคุณให้เขาดู ให้ท่านดู เนี่ยเงินหนูมีอยู่แค่ สองพัน เนี่ย หนูอยากได้เงินเข้าบัญชีสักห้าล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน อะไรคุณก็บอกไป ขอให้ได้ภายในเจ็ดวัน ลูกจะนำเงินนี้ไปใช้หนี้ ส่วนที่เหลือลูกก็จะมาใช้และทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆที่มันจะทำให้ลูกมีเงินต่อยอดเป็น สิบล้าน ยี่สิบล้านต่อไป พูดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องอ้อมโลก ไม่ต้องอ้อมห้วย จาก อ่า จากอะไรนะ อ่า อ้อมโลกแบบนี้นะคะ ต่อค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวล คุณมีความกังวล คุณคิดว่าไปขอแล้วคุณจะไม่ได้ คุณมีความเป็นกังวลมากๆ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ท่านให้คุณแน่นอนนะคะ แต่คุณอย่านอยแค่นั้นเอง อย่าอ่อม อย่ายมนะคะ ไม่ใช่ยอมนะคะ บางคนแม่หมออาจจะพูดไม่ชัดนะคะ ยมค่ะ ยอยักษ์ ยอยักษ์นะคะ แล้วก็มอม้า อ่อมก็คือเออ แบบเนี้ยค่ะ เป็นคนที่แบบคิดช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยมก็คือแบบยับยุยี่นั่นเองนะคะ เป็นคนแบบเหนื่อยล้าไม่มีแรง เป็นคนที่อะไรแบบเนี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ ต่อค่ะ The Wheel of Fortune ถึงเวลาเดือนตุลานี้แหละค่ะ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตโอกาสใหม่ๆ คนที่มีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะ คุณได้มีรถใหม่บ้านใหม่ได้ได้มีเงิน รถที่คุณผ่อนอยู่ คุณอาจจะผ่อนหมดด้วยเงินนี้ เมื่อผ่อนหมดแล้วนำ เวลาได้อะไรมา ให้นำเงินไปใช้หนี้คนอื่นก่อนนะคะ ถ้าคุณติดหนี้ เราบอกเลยนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากคำสาปแช่ง นะนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากคำสาปแช่ง จาก จากเจ้าหนี้ของคุณ เจ้าหนี้คุณไม่คืนหนี้เขา เขาก็สาปแช่งคุณ เขาก็เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร เขาสาปแช่งคุณทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน คุณก็จะเจอแบบนี้ล่ะค่ะ นะคะ นะคะ The Wheel of Fortune คุณกำลังจะเดินออกมาจากความทุกข์ ความอ่อม ความยม ความคิดมาก ความคิดเยอะนะคะ คุณกำลังจะเดินออกมา คุณทิ้งความทุกข์ไว้ที่แม่น้ำเลยค่ะนะคะ หรือว่าทิ้งความทุกข์ไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ เดินออก อย่าให้ยายแหลมเข้ามาในชีวิตคุณเยอะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน บางคนเราบอกเลยว่าเป็นคนฮิลเลิ่ง ฮิลเลิ่งเฉยเลย เป็นคน healing คนอื่น เป็นพ่อหมอแม่หมอด้วยได้เลยนะคะ เป็นคนที่นะคะ สอนจิตวิทยาก็ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าขึ้นนะคะ เนี่ยคุณสามารถเป็นพ่อหมอแม่หมอหรือว่า healing ฮิวใจคนอื่นได้เลยนะคะนะคะ เมื่อหรือว่าคุณ healing คนในครอบครอบครัวได้นะคะ ทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ คุณสามารถเป็นได้ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทุกคน แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะสวย คุณจะหล่อ คุณจะ perfect ขึ้นนั่นเอง สวยๆ รวยๆ รวยๆ นะคะ ชีวิตคุณจะเป็นเดืองนะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ราชินีที่พร้อมเป็นแม่นะคะ เป็นผู้ให้ เป็นผู้รับฟัง แล้วก็เยียวยาจิตใจคนอื่น ได้นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ และบางคนกำลังจะเดินออกมาจากความอ่อม ความยม จุดไหนที่มันมีทุกข์ให้เดินออกมานะคะ ถ้าเดินออกมาไม่ได้ขับรถเลยค่ะ นั่งรถไปทะเลเลยค่ะ เราบอกเลยนะคะ หรือไม่ก็นั่งสมาธินะคะ ไปวัดที่ มีแอร์เย็นๆนะคะนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเรานะ เราจะไปที่ธนาคาร ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วตรงนั้นนะมันจะทำงานได้ทั้งวันเลยนะทุกคน แล้วก็อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วย แล้วตรงนั้นนะเป็นที่ของเจ้านะคะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดั้งเดิมนะคะ คุณไปรับพลังงานบวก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  มีแต่เงิน มีแต่ทรัพย์ไหลมาไหลมาไหลมา เพราะว่าตรงนั้นคือธนาคารแห่งประเทศไทยไงคะ นั่นแหละไปรับเงินตรงนั้นเลยค่ะนะคะ อันนี้แต่ถ้าใครแต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็ ทำสมาธิค่ะนะคะ แล้วก็ทำตามที่แม่หมอบอกนะคะ Chariot ยังไงคุณก็ได้เดินทางไปต่างประเทศ คุณจะบางคนจะได้ทำงานกับชาวต่างชาติจริงๆนะคะ บางคนจะได้เดินทางหรือว่าสินค้าของคุณ คุณจะได้เจอผู้ชายต่างชาติ ผู้ชายบางคนนะคะ ที่ยังไม่มีครอบครัว คุณจะได้เจอผู้หญิงนะคะ ที่เป็นคนต่างชาติด้วยนะคะ หรือว่าได้ทำงานกับคนต่างชาติ นั่นเองนะคะนะคะ บางคนเราบอกเลยว่า คุณได้แฟนชาวต่างชาติล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ เป็นคนมีอายุมากกว่าแต่รวยเหลือๆ เป็นเจ้าของกิจการค่ะ งาน งานของคุณค่ะ คุณจะได้ทำงานทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์นะคะ เป็นราชการด้วย แล้วก็ทำแบบเออเป็นพ่อหมอแม่หมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ healer healer คนอื่น หรือว่าขายของสิ่งต่างๆ เป็นได้หมดเลยค่ะ ชัยชนะ ก้าวความก้าวหน้าในชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ให้ก้าวต่อไปอย่าอ่อมอย่ายมนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆ ได้เจอคนต่างชาติ ได้ใช้ชีวิตกับคนต่างชาติ หรือว่านะคะ ได้ทำธุรกิจกับคนต่างชาตินั่นเองภายในเดือนตุลาคมนี้ นะคะ มาดูไพ่ด้านหลังชัยชนะค่ะนะคะ ราชาถือดาบและก็หนึ่งดาบนะคะ แล้วอะไรต่อคะ สิ่งที่นะคะ ท่านอยากบอกคุณนะคะ อะไรต่อคะนะคะ สิ่งที่ท่านอยากบอกคุณนะคะ คุณไปขอคุณนั่งสมาธิด้วยนะ อย่าลืมแผ่แบบว่าให้ท่านมีบารมี ถวายบารมีท่านก่อน ข้าพเจ้านางสาวตื้อขอถวายพระพรพระองค์ท่าน ขอให้พระองค์ท่านมีญาณบารมีสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะขอพรพระองค์ท่านก็ถวายให้ท่านก่อนมีญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ความขาดแคลน คุณกำลังจะเดินออกจากความขาดแคลนเห็นไหมคะนะคะ คุณกำลังจะเดินออกความขาดแคลน ความขาดแคลนจะหายไปนะคะ ความสุขสดใสจะมา The Wheel of Fortune นี่คือความขาดแคลน คุณกำลังจะหมดภาระปลดเปลื้องเรื่องหนี้สินนะคะ ไม่รู้กี่ล้านแหละนะคะ ความขาดแคลนจะไม่มีอยู่กับคุณแล้ว นั่นเองนะคะ เช้าเช้านะคะ เช้าเช้ามา แม่หมอยังไม่ alert เท่าไหร่นะทุกคนนะคะ แล้วอีกอย่างญาติยังไม่ได้ไปทำงานนะคะ คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้มีความสุข คุณกำลังเดินออกจากความอ่อมความยมชีวิตของคุณ คุณจะหมดความขาดแคลน นับจากนี้ที่ท่าน มาบอกว่าคุณจะได้ปลดเปลื้องเรื่องความขาดแคลนจะไม่มีอีกแล้ว คุณจะไม่อ่อมไม่ยม บางคนจะได้แต่งงานด้วยซ้ำนะคะ คุณจะได้แต่งงานกับผู้ชายต่างชาติ บางคน หรือผู้ชายบางคนนะคะ คุณจะได้ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ ได้เจอผู้หญิงสวยๆนะคะ ใครที่เป็นม่ายเราบอกเลยคุณได้เจอแน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากมีนะคะ แน่นอนคุณชีวิตคุณจะดี แต่ว่าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะนะคะ ถ้าใครไม่อยากมีคู่คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศแน่นอนและคุณจะได้หลุดพ้นออกจาก ความขาดแคลนค่ะนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ